กับฉัน อ้อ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 ทำเป็นไหมคะทำเป็นไหมคะ อ้อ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  เป็นแฟนกันมาเป็นแฟนกันมา ยังไม่เจอเลยไม่มี มีคนถามว่าหาคนตาม หัวใจเจอหรือยังครับ มีคนถามมานะคะในเม้นต์นะคะคุณอะไรคะ รันกร นะคะถามว่าตามหาคนดามหัวใจเจอหรือยังครับ ยังไม่เจอ ตามหายังไม่เจอ ยังไม่เจอ คนที่เป็นเจ้าของใจ